ทะทรงดั่งเทพบดินทร์ปิ่นประเทศ มาปกเกตป้องภัยไทยทั้งผอง ราชพร้อมพักหนักแน่นแผ่นดินทอง ในคุ้มครองร่มฉัตรรัชกาล ขัตติยบารมีบริพัตร เอกษัตริย์เชี่ยวชาญการทหาร ยุทธศาสตร์เปรื่องปราดอากาศยาน อภิบาลพัฒนาทั่วธานี พระภูมิจักรีศรีสวัสดิ์ พรไตรรัตน์จรัสรัศมี เปี่ยมปิติเกษมสุขเปรมปรี พระบารมีมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารพนักงาน บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ
อ่ะ ลอง
นี่คือเหยื่อ
จะดีเหรอพี่
อืม ดูทำเขาดิ
หยุดก่อน เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย
จะลองทำไมเนี่ย ไอเนี่ยก็ไปนำน้อง
เป็นใครเนี่ย
เป็นบุหรี่ไง มันไม่ดีน้องรู้ไหมว่าในตัวพี่มีสารอะไรบ้าง
เอ่อ
นิโคตินทา
เฮ้ยอย่าหยุดเลยเงียบเลยเฮ้ย เขาไม่กลัวแล้วจะไปบอกเขาทำไมวะ
ผมไม่เอาแล้วครับพี่
ออกจากแก๊งพวกเราไปเลย
ผมยอมออกแล้วกันพี่พี่อยู่ไปเถอะหรือไม่พี่มาอยู่กับผมไหม
ไม่ไปหรอกจะอยู่เป็นบุหรี่แบบนี้แหละ
เออ ชอบโดนดูดอ่ะ
ผมไม่เอาแล้วพี่ มัน guilty อ่ะ
Guilty แปลว่าอะไรวะ
ที่มันสนุกสนุกอะพี่
อ๋อนั่นมัน happy
แต่งตัวแนวๆหน่อยอย่างเงี้ยหัวฟูๆอ่ะ
นั่นมันอินดี้พี่
โยโย่ ปัญหาชีวิตนั้นมีแต่ความเครียดส่วนโลกภัยต่างๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสแถมสูบและเพิ่มความเท่ได้
อ่ะพอเถอะ
อ้าว แล้วจะรู้ไหมเนี่ย guilty แปลว่าอะไร
รู้สึกผิดอะพี่
อยากจะรู้นะว่าโรงงานที่ผลิตบุหรี่เนี่ยเขาจะ guilty กันบ้างหรือเปล่า
สูบเลย ถือว่าเข้าสังคม ใครๆเขาก็สูบ
รออะไรอยู่ หยิบขึ้นมาสูบเลย
ใช่ สูบเลย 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 สูบเลย
เลย
แข็งไว้น้อง เดี๋ยวมันจะไม่แข็ง
เดี๋ยวน้องของน้องจะไม่แข็งเอานะครับ
ผมไม่เอาแล้วพี่
อ่ะ งั้นบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห อันเนี้ยหนักเลย สารเคมีมากพอๆกับผม ในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีนิโคตินและสารพิษ อุ้ย ลืมใส่ ในบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินและสารพิษอื่นอีกมากมาย ซึ่งมีผลต่อปอด ทางเดินหายใจ หัวใจ หลอดเลือดหายนะสุดก็มะเร็ง
พี่
รู้ความจริงขนาดเนี้ยคิดเอาเองแล้วกันครับ ความจริงที่บุหรี่ไม่เคยบอกคุณ